สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มา ฝากเพื่อนๆนะฮะ คือผม หาที่แขวนแว่นน่ะไม่เจอ แล้วบางทีเราก็ไปวางมุมนั้นมั่งมุมนี้มั่ง ก็เลยพอพอดีก็ไปเจอเจ้านี่ฮะ ช้อนพลาสติกที่เรา ทานข้าวแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะเพื่อนๆ อันนี้มีประโยชน์ ก็เลยนึกไปนึกมา เออ ดูซิมันใช้ประโยชน์ได้ไหม ผมก็เลยมาทำแบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สักครู่นะ นี่นะเพื่อนๆ อุปกรณ์ก็ไม่ยาก มีช้อนหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็มีไฟแช็ก กาวสองหน้า กรรไกรเอาไว้ตัดนะ ก็จะประมาณนี้ อันดับแรกเราก็เริ่มเลยฮะ เนี่ยเราก็ ต้องการมุมองศาว่าประมาณไหนเนี่ย เราก็ ลนเลยฮะ ค่อยลน ลนไปเลยครับ ให้มันอ่อน ปึ๊บ พอเราได้องศาปุ๊บนะฮะ เราก็ดัดเอาไว้ พอประมาณนะ พอประมาณ อ่า เราก็ดัดเอาไว้เลย ว่าเราจะเอาประมาณไหนอย่างเงี้ย บางที ไม่ต้องให้มันให้มันนั่นมาก ก็คือให้มันก็มีตัวฐานที่มันจะรับน้ำหนัก นะ แล้วก็จับไว้ประมาณนี้ ก็ประมาณ ดัดนิดนึง ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามัน ตอนนี้มันร้อน <laughs> ตอนนี้มันร้อนนะ เราก็ประมาณนี้ พอเราได้องศาในการที่เราจะเกี่ยวแขวนอะไรก็ได้ที่มันน้ำหนัก ไม่ต้องหนักมากนะ เราก็ เอามาเลยฮะเนี่ย กาวสองหน้า แกะเลยครับ เราใช้ประมาณสักสองแผ่นแล้วก็ตัดมาแผ่น แบบนี้นะ แล้วก็อันดับแรกเพื่อตัวนี้มันจะแกะยาก เราก็คือ แกะก่อน แกะตัวรองอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ตัดนะเพื่อนๆ ปึ๊ด นี่ เราก็แปะไปที่ด้านหลังนะนี่ จริงๆอันนึงก็อยู่แล้วแหละ แต่จริงๆก็เพื่อความแข็งแรงนะ เอาสองอันชัวร์กว่าเนี่ยเพื่อนๆ แล้วประกบไปแบบนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะกลับกล้องนะ แล้วเราก็ไปแปะนะครับ สักครู่นะ ผมกลับกล้องก่อนแป๊บนึง มันจะโอเคกว่าเนี่ยทีนี้เพื่อนๆ เราได้องศาแล้วนะ เราก็หามุมที่เราต้องการนะ แล้วแปะเข้าไปเลยฮะ นะฮะ กดไปนิดนึง ให้มันอยู่ทรง ประมาณนี้ครับ เนี่ย ตอนนี้คือแน่นแล้ว แล้วก็ เกี่ยวได้เลยครับ นี่ฮะ ที่แขวนง่ายๆ นะฮะ อะไรที่มัน มันไม่ต้องหนักมากนะ เพื่อนๆดูนะ มันก็จะอยู่อารมณ์ประมาณนี้เลย สามารถแขวนแว่นหรือสายชาร์จ หรือตัวกิฟตัวล็อกหรือกรรไกรเปรียบเทียบนะ อย่างที่บอกสำหรับขี้หลงขี้ลืมอะไรที่มัน เนี่ยเราก็ห้อยไว้ จะได้ แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วย โดยประมาณนะฮะ ฝากไว้นิดนึงนะครับเพื่อน คนสนใจก็ไปลองทำกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ